พริกหัวหอมแดงต้นหอมผักชีหั่นซอยนะแล้วก็กระเทียมนิดนึง มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะกับช่องมีนาวนะคะวันนี้นะคะมาในตรีมอาหมวยนะคะหรือว่าอาซิมก็ไม่รู้นะคะก็ เดือนนี้เป็นเดือนเริ่มต้นของวันตรุษจีนเนาะ
อะไรนี่มันเดือนแห่งความรัก
ซินเจียยู่หนีซินนี้หัวใช้เหรอ
บ้านี่มันเดือนวาเลนไทน์หรือเปล่า
ก็วันตรุษจีนไงวันที่1ไง2 3เนี่ย
กว่าจะได้ลงก็เลยแล้ว
เอาเลยแล้วเหรอ
เออ
เอาแล้วให้เขาใส่ทำไมอ่ะ
เธอใส่เองเขาไม่ได้ให้ใส่เลยแหม
ก็ลงน่าจะแบบไม่ใช่วันตรุษจีนแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกวันเนี้ย
อ้าวแล้วใส่ชุดจีนแล้วมาทำอาหารอีสานเนี่ยนะ
บ่เป็นหยังดอก มือนี้เด้อจ้าโมสิมาเฮ็ดก้อยไข่มดแดงเด้อจ้าหรือว่า ก้อยหรือลาบเหมือนกันเนาะไข่มดแดงนะทุกคนโมไปได้มานะคะก็เป่งๆแบบนี้เลย ดู
อืม
ไข่มดแดงสดนะทุกคนเป็นอาหารอีสานนะเครื่องที่เวลาเขาผสมกันก็จะมีพริกขี้หนูนะคะกระเทียมมะนาวแล้วก็ต้นหอมผักชีหั่นซอยเนาะแล้วก็ หอมแดงเล็กเนาะ มาจะทำการก้อยกันเลยนะจ้าทุกคนมาเด้อใส่ไข่มดแดงเป้งๆไปเลยแบบนี้ นะ อุ้ยแต่เดี๋ยวโมจะชิมให้ดูนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะก่อนที่เราจะปรุงเนาะ อันนี้ก็คือแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยนะทุกคนนะนี่ เป้งๆแบบนี้เลย ครีมมี่ครีมมี่นมนมแหละโปรตีนแหละมา ใส่ต่อ พริกป่น โรยลงไปเลยผงนัวนะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายก็ใส่ หลาย <laughs> ข้าวคั่วเด้อเพิ่มความหอมของข้าวนะจะได้รสกรุบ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 ด้วยใส่ลงไป หยอดปลาร้านิดนึงนะทุกคนพอให้มันมีความนัวหอมๆเนาะ เราจะไม่ใส่เยอะคลิปนี้ นี่น้ำปลา ประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็มะนาวเด้อทีเนี้ยบีบลงไปโลด สัก3ซีกก่อน คลุกทีเนี้ย นี่สมุนไพรของเรานะ ใส่ลงไปเลย พริกหัวหอมแดง ต้นหอมผักชี หั่นซอยนะ แล้วก็กระเทียมนิดนึง นี่ คลุกเคล้ากันอีกรอบทีเนี้ย หอม ชิมทีเนี้ยทุกคน ง่ายมาก โมจะชิมให้ดู มา ชิมนะ ถ้าไม่อร่อยก็ค่อยเติมเพิ่มนะทุกคน <laughs> เพราะว่าไม่ได้ตวง ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว ไปจัดจานกันเลย คือน้ำลายเอื้อกมาค่ะทุกคน มากินก้อยไข่มดแดงกันนะคะ ใช้ช้อนก่อนตรงนี้ อ่ำเลยไข่เป้งๆ แสงพุ่งออกจากปาก แซ่บ ต้องกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียว อร่อย กัดทั้งพริกทั้งหอมแดงเข้าไป เข้ากัน แล้วก็ไข่คือแตกโพะเข้าไปในปาก มันมาก ไข่มดแดง ปะปะปะ แซ่บ อาหารชั้นสูงนั่นเนี่ย เพราะว่าอยู่บนต้นไม้
ครับ อืม กำลังจะชงไม่ได้ชงเลย
วันนี้ได้กินอาหารชั้นสูง
ครับ
อ้าว ห่อผักกันบ้างทุกคนมา บีบมะนาวนิดนึง เผ็ด เผ็ดลูกโดด น้ำไข่มดแดงแตก มัน รสชาติจะเป็นเหมือนนมนม creamy creamy นะทุกคนนวลนวล
ไหนมากินบ้าง
ให้เธอบรรยายรสชาติว่ามันคล้ายคลึงกับอะไร ไม่น่าเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนนี่เลย ไข่มดแดง
ก็ไข่มดแดง ครีมมี่อ่ะใกล้เคียงสุดก็จะเป็นเหมือน อูนิปะ
สัมผัสอ่ะ
สัมผัสแบบครีมครีมอ่ะ
เออ
นมนมอ่ะแต่ไม่ใช่รสนมนะทุกคน มันจะเป็นแบบนวลนวลนัวนัวนวลนวลอ่ะ
อูนิเมืองไทยเหรอ
ครีมครีม กิน อันนี้โมซื้อมา ครึ่งโลนะทุกคนครึ่งโลครึ่งโล400 บาท
ไข่มดแดงเนี่ยนะ
ใช่ ทั้งหมดนะ คือมันของมันหายากอะ่ะแล้วค่อนข้างจะราคาสูงนะ ถ้าแบบสั่งซื้อจากกรุงเทพอะไรเงี้ยแพงเพราะว่ามันหากินยากมากๆแต่ถ้าอยู่แบบ ต่างจังหวัดเงี้ยก็อาจจะหากินง่าย
เข้ากับ เหล้าขาว โซจูอ่ะ อืมไม่เขา
ลืมตลอดไอ้ตี
อร่อย ไอรสชาติ
เผ็ดไหม
อะไรยำอะไรของเธอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรลาบเหรอ
ลาบก้อยก็ได้
เออก็อร่อยดี
กินไปใส่ช้อนเลย แต่รู้สึกว่ามันเยอะนะแต่ว่าซื้อมามันก็ต้องทำให้หมด แต่มันจะไม่ค่อยมีรสชาติแบบ รสชาติเด่นชัดขนาดนะทุกคนนะไข่มดแดงอ่ะมันจะได้สัมผัสที่แบบครีมมี่เฉยๆอ่ะแล้วก็จะสัมผัสแบบ เหมือนนมนมเฉยๆอ่ะ แต่มันจะไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรเลย ส่วนมากเขาก็จะเอาไปแกงแบบ เป็นเอาไปแกงเอาไปก้อยเอาไปลาบ เนี่ยนะถ้าเป็นเมนูหลักๆของไข่มดแดงอ่ะ แกงก็จะแกงแบบใส่ผักหวานเนาะใช่ไหมถ้าคนอีสาน
อร่อย
แกงไส้ผักหวาน ลาบไส้มดแดงลาบใส่ตัวมดแดงด้วย เป็นวัฒนการกินของคนอีสานเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตามฤดูกาล เมนูตามฤดูกาล ก็คือปีหนึ่งก็จะได้กินครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย เหมือนแมงดาเหมือน อะไรอีกอะเหมือนกบอะไรอย่างเงี้ย
เขาน่ามีแบบว่าร้านอาหารอีสานโอมากาเสะนะ
ใช่แต่อาจจะมีก็ได้นะ อร่อย
อ้าวแล้วอย่างนี้คนได้วัตถุดิบนี้มาแล้วทำไม่เป็นอะ
search ดิ บอกเลยว่าเป็นเมนูที่แบบหากินยาก นานๆทีจะได้กินนะ อันนี้โมก็สั่งมานะทุกคน ถ้าไปหาดูตามตลาดอย่างเงี้ยไม่มีนะ มีแต่ไข่มันจะค่อนข้างฝ่อเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้สดใหม่อะ มันไม่ค่อยสดใหม่ขนาดนั้น ก็เลยไม่ค่อยอยากจะซื้อมา เป็นช้อนไปเลยอะแตงกวา
อร่อย
ติไม่เคยกิน
ผ่าน เคยเราก็เคยทำคลิปไป
ไม่ใช่ก่อนที่จะมาคบกับเขาอะ
อืม
ไม่เคยกินเลยเมนูเนี้ย
เคยแต่จำรสชาติไม่ค่อยได้
หรอ
ปกติกินแบบเป็นแกงอ่ะ แล้วก็ ไอ้พวกตามรถเข็นแมลงก็มีใช่ไหมล่ะแต่ทีเนี้ยยำมาก็ไม่รู้รสชาติเพราะว่า
มันกบหมดเหรอ
เครื่องแบบโอ้โหได้กินแต่เครื่องกับไอเม็ด เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวคั่ว ได้กลิ่นแต่ว่า อันเนี้ยคือแบบได้กินแบบจุใจอ่ะถ้าเกิดมาทำเองแบบเนี้ย
ทำเองนะ แต่ของซื้อของขายเนาะ ก็ต้องแบบเครื่องเยอะกว่าวัตถุดิบ <laughs> เนี่ย ทุกคนถ้าใครยังไม่เคยกินนะ มีโอกาสก็ลองนะ มันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีนะสำหรับคนที่ไม่เคยกินเนาะ อร่อย แล้วตัวแบบเป้งๆจังกว่าเลยนะ
หมดแล้ว
ไว้เอาอ่ะ
เนี่ย
กินกับข้าวเหนียวก่อน ฤดูไข่ของมดแดง
เผ็ด
คำยักษ์ แทบจะไม่ค่อยได้เคี้ยวอะ ถ้าเคี้ยวก็จะเป็นเคี้ยวพวกเครื่อง พวกพริกพวกอะไรเงี้ย เพราะว่าเคี้ยวอันเนี้ยเอาลิ้นดุนมันก็แตกแล้วอะ
ก็คิดว่าถ้าเกิด เราหั่นแซลมอนเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมบางๆอะ แล้วก็เอาเนี้ยโรยข้างบนแล้วก็กิน
เมนูไฟน์ไดนิ่งเลยอ่ะ
แบบว่าฟิวชั่นอะ
เอาลองไหมอ่ะ
ลองอะไรเราไม่ทานแล้ว
สั่งไหม เป็นเมนูไฟน์ไดนิ่งทันทีเฮ้ย มันยกระดับได้แล้วเนี่ยไข่มดแดงจริง ไม่ได้แพ้ อาหารอะไรเลยอะ ถ้าเราเอามาปรับเปลี่ยน อร่อย แต่เผ็ดกินไปกินมาแล้วเผ็ดละ
เผ็ดพริกน้องอ่ะ
พริกหั่นซอยอะ คำนี้ขอมอบให้กับน้องนิวค่ะ
อ้าว
ละลายในปาก พอแล้ว
หลังจากได้กิน ฝีมือเธอแล้ว เขาก็จะเป็นคนเลือกว่าให้เธอไปเกาะสวรรค์กับเขาแล้วนะ
แต่เขาไม่เลือกเธอ
เออเออ
เสียดายอ่ะ แต่ว่ามันติดกับไอเนี่ย พริกอะ
ต้องกินไปเลย
นะทุกคน
เผ็ดแซ่บ
ครีม ได้กินแล้วนะคะไข่มดแดงเนาะ เมนูหายากเมนูตามฤดูกาลของอาหารอีสานนะคะทุกคนก้อยไข่มดแดงแซ่บหลาย ก็ไปแล้วจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โมด้วยนะคะ กับช่องมีนาวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย มีนาว